สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมื้อนี้ฝนพารวยกับมาตามต่อแนวทางนะครับ หลวงพี่เซียนล็อกนะครับ
แน่นี่ว่าหลวงพี่เอาเอาฟืนฟืน
กสิมาตามต่อแนวทางเด็ดๆนะครับนำไปฝากไปตอนให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังไปนำกันนะครับ
งวดวันที่ใดวะ
นมัสการครับหลวงพี่ครับ
ครับ
อันนี้ล็อกให้สดๆเลยนะครับงวดที่ผ่านมานี่เข่าบนเข่าล่างนะครับ ปานว่างไว้เลยนะครับหลวงพี่เพิ่นล็อกให้นะครับ
งวด งวดวันที่หนึ่งบ่
หนึ่งกุมภาพันธ์ หนึ่งกุมภานะครับหกสิบหกเด้อท่านผู้ชม นะครับ เดี๋ยวหลวงพี่เพิ่นสิเขียนให้ นะครับ ล็อกให้เบิ่งเลยนะครับ ล็อกให้ดูสดๆเลยนะครับ
ว่าหันออกหนึ่ง ห้าหนึ่งเก้า
ห้าหนึ่งเก้านะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ ออกห้าหนึ่งเก้านะครับหลวงพี่เพิ่นล็อกให้เบิ่งสดๆเลยนะครับ เข้าสดๆเลยนะครับ ออกคักออกแน่นะครับ เพิ่นเน้นให้นะครับ งวดนี้ก็สิมา รับชมรับฟังไปนำกันนะครับ ในโค้งสุดท้ายนี้นะครับ โค้งนี้ไม่มีพลาดเด้อท่านผู้ชมโค้งนี้บ่มีพลาดนะครับ ก็มารอติดตามมารอชมไปนำกันนะครับ แต่ว่าแนวทางที่ หลวงพี่เพิ่นเฮ็ดมานี่ก็ถือว่า เข้ามาตลอดนะครับ ถือว่าเข้ามาตลอดเด้อท่านผู้ชม นะครับ ล็อกให้เบิ่งสดๆเลยนะครับ แต่ว่าหลวงพี่นี่ก็มีหลายสูตรแม่นบ่ครับ
ครับผม
อ๋อ มีหลายสูตรแต่ว่าสูตรนี้นี่สิถือว่าแม่นที่สุดว่าซั่นเถาะ
อันนี้ ครับผมก็พอใช้ได้นะ
อ๋อ สูตรนี้ก็พอใช้ได้
อย่าเสียหลาย
ครับ แต่ว่าก็อย่าเชื่อหลายนะครับเนาะ แนวทางมันมีเข้ามีหลุดนะครับเนาะ แนวทางมันมีเข้ามีหลุดเด้อท่านผู้ชมก็ใช้วิจารณญาณเอานะครับ มักก็ค่อยตามนะครับบ่ชอบก็ผ่านนะครับ เป็นเพียงแนวทางมานำเสนอเท่านั้นเด้อท่านผู้ชมบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ ใช้วิจารณญาณเอานะครับ มักชอบตัวใดเราก็จั่งเอาไปลงทุนนะครับคันเราบ่มักเราก็ผ่านนะครับ แต่ว่าแนวทางที่หลวงพี่เพิ่นเฮ็ดมาให้นี่ก็ถือว่า โอ้ เข้าคักเข้าแน่เนาะ ตัวเด่นเนาะ งวดที่ผ่านมานี่ตัวเด่น เพิ่นเด่นให้นี่เข้าตัวเด่นนี่เบิดเลยนะครับ ตัวเด่นตัววิ่งนะครับ เข้าคักเข้าแน่นะครับ ที่เพิ่นเด่นมาให้นะครับ แต่ว่างวดนี้เพิ่นสิเด่นตัวใดนะครับเพิ่นสิจับคู่ตัวใดให้ เราก็มารอนะครับเนาะมารอติดตาม เบิ่งว่าเพิ่นสิจับคู่จั่งใดเพิ่นสิเดี่ยวจั่งใดมาให้นะครับ
อืมยัง
เพราะว่าแนวทางแต่ละงวดนะครับเพิ่นก็ มีสูตรของเพิ่นเองนะครับ
สอง
สูตรของเพิ่นเองนะครับล็อกมา ให้เบิ่งสดๆเลยนะครับ
ไม่พอหนึ่ง หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า อืม วิ่ง
อืมวิ่งเด้อบาดทีนี้ วิ่งตัวใดล่ะครับเขียนตัวใหญ่ๆให้แหน่เขียนใส่นี่ก็ได้นี่ครับ เขียนวิ่งแรงๆใหญ่ๆแหน่ เออ นะครับ
เนาะ
วิ่งสามวิ่งเก้าวิ่งเจ็ดโอ้ให้วิ่งสามวิ่งเก้าวิ่งเจ็ดเด้อท่านผู้ชมงวดนี้
อันนี้มันอยู่ในกลุ่มนี่แหละ
ครับ
อ่า
อ๋อ
นะอยู่กลุ่มนี้
ครับเอา
แต่ว่างวดมันสิเข้าบ่นะ
มันสิเข้าบ่นะครับเอาจับคู่ให้นะครับจับคู่สามตัวให้จักสองชุดนะครับ
เนี่ย อืม
เอาสามชุดก็ได้นะครับเนาะก็ลองเอาไปเบิ่งนะครับ
เอาบ่
แต่ว่าเลขวิ่งนี่บ่มีพลาดนะครับงวดที่ผ่านมานี่ เข้าเลขวิ่งนี่บ่มีพลาดเลยนะครับเอาเลขวิ่งมาจับคู่ใส่กันนะครับบ่มีพลาดนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ งวดนี้ก็เอาเลขวิ่งมาจับคู่กันก่อนเด้อท่านผู้ชม นะครับ
เจ็ด
ก็ถือว่าพลาดยากนะครับ
ห้า แปดห้าเจ็ด แปดหนึ่งสองสามสี่ เนี่ยเนี่ยเนี่ย บ่แน่อาจสิเนี่ยนะ แต่ว่าศูนย์มาสองตัว
โอ้ศูนย์มานี่สองตัว
ครับ
โอ้อาจารย์คิดว่าศูนย์นี่น่าสิมาสองตัวว่าซั่นตอบงวดนี้
บ่บ่ บ่มันมาในสูตรนะ
โอ้มันมาในสูตรสองตัว
ครับผม
นะครับ
ถ้าสิเด่น ก็ต้อง
ก็ต้องเด่นเด่นไปเลยนะครับจัก โอ้นะครับ อันนี้ก็คือหกสามศูนย์แปดห้าสองศูนย์เจ็ดสี่นะครับ แล้วก็ให้วิ่งสาม
ครับ วิ่งเก้าวิ่งเจ็ดนี่เด้อ
วิ่งเก้าวิ่งเจ็ด นะครับ
เออบ่แน่อาจสิเจ็ดสี่เห็นบ่อ่ะสามก็มี
ครับ
บ่เออมันเข้ากัน
โอ้อันนี้มันเข้ากันว่าตอนอยู่ในอั่น
ครับ
วงเล็บไว้นะครับสามคู่นี่หกสามชุด
เออ
นะครับสามชุดนะครับ โอ้นะครับวงเล็บสามชุดนี่มันมีโอกาสที่สิเข้ากันได้ตลอดแม่นบ่ครับ
เออบ่แน่อาจสินี่
โอ้ก็คือมันมาในกรอบนี่ว่าซั่นเถาะตัวเลข
ครับครับอยู่ในกรอบนี่ล่ะ
โอ้มันมาในกรอบนะครับ
ครับมันอยู่ในนี้
ครับ
นะแต่ว่ามันก็บอกบ่ถูกเนาะ
ครับ เออเราบอกบ่ถูกเราก็เอาไปจับคู่เอา แต่ว่าอยากให้พระอาจารย์นี่เขียนไอ้ตัวเลขไอ้ชุดให้จักสามชุดนะครับจักสองชุดก็ได้เนี่ยชุดสามตัวนะครับเขียนใส่เขียนตัวใหญ่ๆให้นะครับ
แต่พวก มัน เอาเอาสิไป
เออ
ว่าเนาะเอา
เออเขียนใส่หันนะเลขชุดที่คิดว่าน่าจะมานะครับ
หกสามศูนย์ศูนย์เจ็ดสี่ไปสิเนาะ
ครับคืออยากอยากได้จักสองชุดนั่นล่ะลองไปพิจารณาเบิ่งนะครับ
โอ้มันสิเข้าบ่ล่ะฮะ <laughs> บ่กล้าเสี่ยงให้เด้อ
อืมแต่ว่าอยู่ในกรอบนี่มาแน่นอน
ศูนย์ อืม
อยู่ในกรอบนะครับ เลขสามชุดนี่นะครับหกสามศูนย์แปดห้าสองศูนย์เจ็ดสี่นี่คือว่า
อืม
อยู่ในกรอบนี่มาแน่นอนนะครับ แต่ว่าอยากให้พระอาจารย์ละเขียนให้คักๆนะเขียนไอ้ชุดให้คักๆนะจับชุดให้คักๆเนี่ย
อืม จับเสร็จบ่
ครับจับชุดคือจังหวัดที่ผ่านมานะครับ แต่ว่าตัววิ่งนี่ก็เข้าแน่นอนอยู่แล้วนะครับ จับตัววิ่งใส่กันนี่ก็น่าสิได้แล้ว
อืม
นะครับ ตัววิ่งนี่ก็คือให้เอาไปจับคู่ใส่กันเอาเด้อท่านผู้ชมเหมือนกับงวดที่ผ่านมานะครับนะครับ เหมือนกับงวดที่ผ่านมานะครับคือว่า
เออบ่หันล่างเอาแต่ได้ล่าง
ล่างออกอีหยังน้อไอ้อิหยังล่ะผมก็จำบ่ได้ตัวเลขล่างนะครับ
ให้ไปก็ให้ไปจับเอาโลดอยู่ในนี่ล่ะนี่ล่ะ
อ๋ออยู่ในนี้แม่นบ่
มันจะมาสองตัวหรือ
ครับ
บางงวดก็ไม่
อ๋อให้อยากให้เขียนให้นะครับ เขียนให้เลยครับ เขียนให้เลย เขียนให้โลดเขียนบ่เป็นหยังเออเขียนให้โลดครับ
ยันบ่เนาะ
บ่ออกก็บ่เป็นหยังนะครับ เพราะว่าแนวทางมันมีเข้ามีหลุดนะครับ แนวทางมันมีเข้ามีหลุดเด้อหกสามศูนย์นะครับพระอาจารย์เขียนให้นะครับ แล้วก็เจ็ด
อืมเจ็ดสี่ศูนย์แบบนี้
อ๋อหกสามศูนย์เจ็ดสี่ศูนย์นี่เนาะนี่เด้อท่านผู้ชมนะครับใช้วิจารณญาณเอานะครับเนาะ
แล้วก็ แล้วก็
หรือผู้ใดมักตั้งก็ค่อยมาจับเอาว่าซั่นเถาะพระอาจารย์
แปดห้าอ่า
อ๋อนะครับ
ศูนย์เจ็ดสามมันสิบ่ฮะ
ครับนี่นะครับ
แปด ศูนย์สอง
ครับ
นะ นี่เด้อ
อ๋อนะครับ
เอานี่นะ
แต่ว่าแนวทางก็
บ่ฮู้
แนวทางก็มีเข้ามีหลุดเด้อท่านผู้ชมนะครับ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ใส่วิจารณญาณเอาใส่วิจารณญาณเอาเด้อท่านผู้ชม แต่ว่าตัวเลขวิ่งนี่มันมาแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ตัวเลขวิ่งนี่มาแน่นอนอยู่แล้ว เอาเลขวิ่งนะครับ มาจับคู่ใส่กันก่อนนะครับ มาจับคู่ใส่กันนะครับ มันก็สิเข้าตามสูตรที่พระอาจารย์เพิ่นเฮ็ดให้นะครับ
เรียนในสมมุติว่าสามจะมาสามศูนย์มามาลักนี่สามศูนย์สามสองสามสี่
ครับสามศูนย์สามสองสามสี่
เออหรือว่าจะมาเก้าบ่ เก้าศูนย์เก้าสองเก้าสามเก้าสี่
อ๋อคันคันมากเก้านี่ก็คือเอาเก้ามาใส่เก้าศูนย์เก้าสองเก้าสามเก้าสี่
แสดง อืม
คันมากเกียรก็สิเอาเกียรมาใส่เกียรศูนย์เกียรสองเกียรสามเกียรสี่
อืม
อ๋อเกียรศูนย์เกียรสองเกียรสี่อ๋อนี่นะครับ
อืม
ก็คือตัวเลขมันก็ บ่หลายตัวนะครับตัวเลขไม่เยอะเด้อท่านผู้ชมก็ใส่วิจารณญาณเบิ่ง
อืม
นะครับก็
อืม
สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพระอาจารย์นะครับ ที่มาให้แนวทางในมื้อนี้นะครับ
เดี๋ยว บ่ สูตรเก่ามาเปรียบเทียบ